ไป โห ใครคือเลขเก้า อ่ะไปเบลิม เบลิมยัดเข้าไปเยอะๆ ดันครับดันครับ สกัดกั้นไว้ ดันเลยดันเลยดันเลย ไปครับเม็ด ไปครับ อ้าวไม่ทิมมาเหรอเดี๋ยวก็จะทิม อืมอ่ะกินก่อนเลยแล้วกัน โยซี่เอาอะไรกิน เอามากินนะครับไปครับ กินครับ สกัดกั้น ไปครับผมมา เจ้าไหว้ เจ้าไหว้ โอ้ โดดเลยครับจับโคน ไปครับเม็ด เอาเม็ดแย่เข้าไป ถอยครับ กินเข้าไป กินเข้าไป โคนหน้าสั่นแน่นอนนะครับ โคนโดนแน่นอนโคนหนีเม็ดหาย อ่าก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ กินเข้าไป ชึบชึบชึบแป๊บนึงนะมันมีม้าคุมกี่ตัววะเนี่ย ม้าคุมตัวนั้นอยู่ ไป ผิวครับ อืม นะขึ้นไปได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ โดดครับ โดดล็อกไม่ให้แบบ ไม่ให้ขุนเขาติดเรือนั่นเอง ยา ไปอีกตัวครับม้า เอาละต้องขยับยากหน่อยละคราวนี้ เฮ้ยเอาว่ะ ฉลาดดีนี่นะ มาบังไว้เฮ้ อืมผมว่าเขาแพ้แล้วนะท่านผู้ชม อย่างนี้ครับลุกเข้าไปครับ ใช่ถ้าเขาเดินมาติดเรือเนี่ยผมก็เอาไม้ตัวกระโดดซ้ำนะครับ ไม่น่ารอดนะ โอ้โหรู้ตัวแล้วสินะว่าโดนแล้วอีกตัวหนึ่งซ้ำเข้าไปครับ โอเคพี่อ้น พี่อ้นเล่นว่ะ ไปครับไปครับ เบียร์ลิมครับเบียร์ลิมครับ จิ้มครับจิ้มครับ เม็ดไปครับเม็ดไป โคนไปครับ มาไป ดานขึ้นไป ดานขึ้นไป เอาขอเบี้ยลิมอีกสักตัวหนึ่ง ไปครับมาเทียม ดานเข้าไป ไปครับ เอาละเป็น ดูซิว่าเขาจะก้าวมากินไหมเอาไม่ยอมกินเว้ย โอ้ผิดแผน อ่ะดูซิว่าจะกินไหม โคนอ้วนฉ่ำๆโดดมากินมาหน่อยครับ ไม่กินเว้ย อืม มีพิรุษนั่นเนี่ย อ่ะจูบเลยคุกวงใน เอากินแล้วเหรอครับ ทำไมเบียมเยอะแยะจังวะ เขาจะมาทิ่มโคนผม เชื่อมไปก่อน <laughs> อ่า ทำอะไรเนี่ย ไปครับไปครับ กระเถิบถึงตานะครับ เฮ้ยอันตรายนี่แน่ ผมกินตัวนี้ก่อนครับจะได้ไม่มีตัวทิ่ม โอเค มาผูกก่อนครับเดี๋ยวโดนหม่ำ เดี๋ยวผมจะยอมเสียโคนไปเลยนะท่านผู้ชม อันตรายครับนี่ครับนี่ครับ อ่าไปดันตัวนั้นทำไมพี่ไปดันตัวนั้นล่ะครับ ดันนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องเอามากระโดดลงมาอยู่แล้วนะครับป้องกันไว้ ช่องโวมัม หงาย อืม กินเลยครับผม เพราะว่าเรือเราขึ้นได้ครับตูมหนึ่งดอก กินเม็ดครับกินเม็ด เสียเวลามาผูกเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโคนหน่อยดีกว่าวะ นึงนะครับ ดันตัวนั้นหนึ่งที มาแม่งเกะกะว่ะอ่ะต่อไปเลยโดดต่อ อ้าวแล้วทำไมพี่ไปกินตัวนั้นก่อนล่ะครับ กินเข้าไปครับ ดับตาท่านผู้ชม กินลูกเข้าไป กินครับ กินครับ พิวครับผม เฮ้ยได้บอกว่า เม็ดไปครับ อืม รีบขึ้นดีไหมเนี่ย นั่นคือม้าเราขึ้นไม่ได้ว่ะ ป่ะรีบหนีกันดีกว่า หนีครับ กินไปเลย โดดครับ กินครับผม เดินพลาดไปพรี ชีวิตแม่งเร่งรีบนะเนี่ยต้องเร็ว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  แย่แล้วเดี๋ยวโดนถอนหมด แย่แล้วเราจะโดนถอนหมดสิ ไปครับ โดดครับ ผูกไว้ก่อน ทำอะไรวะ อ่ะโดดครับ ฉากลุ้นระทึก ง่ายเลย กินเข้าไป เปิดลูกครับ โยก ตีประชิดหน่อย ลูกหนึ่งดอก โอเค ลุกเข้าไปครับ ได้ไหมวะ โห มันเฉมอวะท่านผู้ชม มันเฉมอเด กินเข้าไปครับ มาพี่จ๋า พี่จ๋าเหมอว่ะ มา